สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูผึ้งอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการทบทวนคณิตศาสตร์ระดับชั้นป สอง ค่ะในเรื่องของการคูณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
ต่อไปเราจะใช้สมุดที่ครูผึ้งแทรกเอาไว้ให้ในหนังสือแบบฝึกหัดแบบนี้นะคะ เพราะว่าในหนังสือแบบฝึกหัดเนี่ยเราทำหมดแล้วค่ะ ต่อไปเราจะใช้สมุดที่ครูผึ้งเตรียมไว้ให้ ซึ่งมีสติกเกอร์วิชาคณิตศาสตร์ติดเอาไว้แบบนี้นะคะ เด็กๆเอาสมุดขึ้นมาเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะเด็กๆมีกระดาษแบบนี้ใช่ไหมลูก เราจะมาเขียนในสมุดนะคะวันนี้เริ่มต้นค่ะจากการที่ให้เด็กๆเขียนวันที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อ่าเด็กๆเขียนวันที่ตามคุณครูเลยค่ะ เมื่อเราเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะเราก็จะขีดเส้นใต้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยหนึ่งเส้น จากนั้นเราก็จะมา คัดตัวเลขค่ะตัวเลขนะคะอาราบิกตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า จากนั้นก็มาเขียนตัวเลขไทยต่อจากศูนย์ถึงเก้าเหมือนกันเพราะว่าเด็กๆบางคนเนี่ยยังเขียนเลขไทยกลับหัวอยู่เลยนะคะ บางคนก็ยัง จำผิดจำถูกเกี่ยวกับการเขียนเลขไทยหรือบางคนอาราบิกก็กลับหัวอยู่เลยนะคะดังนั้นให้คัดเลขเขียนให้คล่องก่อนค่ะให้แม่นยำก่อนนะ เสร็จแล้วก็ขีดเส้นอีกหนึ่งเส้นค่ะ จากนั้นเรามาคิดเลขเร็วกันนะคะวันนี้ คิดเลขเร็วข้อที่หนึ่งค่ะ ให้ขีดเส้นใต้สองเส้นด้วยนะลูกคิดเลขเร็วก็ขีดเส้นใต้สองเส้นจากนั้นข้อหนึ่ง สิบเจ็ดบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ อ่าให้เวลาแป๊บเดียวนะคะ ประมาณข้อละ สามสิบวินาที คำตอบคืออะไรลูกคำตอบก็คือยี่สิบสองนั่นเองต่อไปข้อสองค่ะ ยี่สิบแปดลบห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบแปดลบห้าก็คือยี่สิบสามค่ะต่อไปข้อสาม แปดคูณห้าเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย เท่ากับสี่สิบนั่นเองค่ะต่อไปข้อที่สี่นะคะห้าสิบสี่หารหกลูก เท่ากับเท่าไหร่ ดูว่าหกคูณอะไรได้ห้าสิบสี่ก็คือหกคูณ เก้านะคะและข้อห้าค่ะ สามบวกหกบวกสี่บวกเจ็ดอันนี้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย วิธีการนะครูผึ้งจะจับคู่ก่อนค่ะเอาหกมาบวกสี่ได้สิบ สามบวกเจ็ดก็ได้สิบ สิบบวกสิบก็กลายเป็นยี่สิบนะคะ ต่อไปข้อหกค่ะ สามบวกหกหารสาม ในวงเล็บคือสามบวกหกก่อนนะคะทำในวงเล็บก่อนสามบวกหกคือเก้า เก้าหารสามลูก สามคูณอะไรได้เก้า สามคูณสามนะคะได้เก้าต่อไปข้อเจ็ดค่ะ สองคูณกับหกลบสี่ หกลบสี่เท่ากับเท่าไหร่คะทำในวงเล็บก่อนหกลบสี่ก็เท่ากับสอง สองคูณสองก็เท่ากับ สี่นะคะอันนี้ถ้าเด็กๆเรียนตามครูผึ้งในห้องเนี่ยคือเรียนพร้อมกันเนี่ยเด็กๆก็จะได้คิดเลขเร็วเพราะว่าครูผึ้งจะจับเวลาจริงๆแต่เนื่องจากว่าอันนี้เป็นคลิปย้อนหลังให้เด็กๆดูนะคะก็จะไม่ได้จับเวลาเนาะแต่ว่าให้เด็กๆรู้ว่าคำตอบแต่ละข้อคืออะไรบ้างนะคะในการมาทบทวนทีหลังค่ะ อ่าเสร็จแล้วขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น จากนั้นไปดูหน้าที่สองกันเลย หน้าที่สองนะคะเด็กๆพลิกมาก็เขียน จงเติมคำตอบ นะคะแล้วก็แบ่งครึ่งหน้ากระดาษค่ะเด็กๆใช้วิธีการพับครึ่งก็ได้นะ พับครึ่งหน้านี้เลยค่ะแล้วก็ขีดเส้นแบบนี้นะคะ จากนั้นมาดูข้อที่หนึ่งค่ะหาคำตอบหนึ่งคูณแปดเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งคูณแปดก็เท่ากับแปดนั่นเองข้อสอง เก้าคูณศูนย์ลูก เก้าคูณศูนย์ได้เก้าหรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะคะเก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์อะไรก็ตามที่คูณกับศูนย์จะได้ศูนย์ อะไรก็ตามที่คูณกับหนึ่งจะได้ตัวมันเองนะคะเพราะฉะนั้นเก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ข้อสามค่ะอะไรเอ่ยคูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณละยี่สิบเอ็ดลูกเจ็ดคูณสามนะคะต่อไปข้อที่สี่ค่ะสิบเอ็ดคูณอะไรได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อ่าถ้าท่องสูตรคูณได้ก็จะรู้นะคะว่าสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะเด็กๆเขียนตามครูผึ้งเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะอะไรเอ่ยคูณกันแล้วได้หนึ่งร้อยยี่สิบบ้าง ครูผึ้งเอาสิบสองคูณสิบได้ไหม สิบสองคูณสิบ ก็ได้นะคะหรือจะเอาสามสิบคูณสี่ได้ไหม สามคูณสี่ได้สิบสองเติมศูนย์ไปหนึ่งตัวก็ได้นะคะหรือจะเอาสามคูณสี่สิบก็ได้ ครูผึ้งเลือกเป็นแบบนี้ค่ะสิบสองคูณสิบนะคะ หรือใครจะเลือกเป็นหกสิบคูณสองก็ได้ หรือว่ายี่สิบคูณหกก็ได้นะคะแล้วแต่นะลูกนะ อ่ะต่อไปค่ะ ขีดเส้นใต้ก่อน จากนั้นเราจะมาแสดงวิธีทำบ้างนะคะ จงแสดงวิธีทำการคูณค่ะ โจทย์ข้อหนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ สี่คูณสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ เราจะมาดูวิธีทำกัน สี่คูณสิบสอง ลูกจะเอาสี่ขึ้นก่อนหรือเอาสิบสองขึ้นก่อนคะ ในการคูณเนี่ย เราจะเอาเลขที่มีจำนวนหลักเยอะๆขึ้นก่อนนะ เพราะฉะนั้นเอาสิบสองขึ้นก่อนค่ะ สิบสองคูณกับสี่ อ่า แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เริ่มคูณ เดี๋ยวครูผึ้งขอขีดเส้นตรงนี้ก่อนหนึ่งเส้น นี่คือเรากำลังจะดำเนินการคูณแล้วนะคะ สองบรรทัดนี้ ก่อนอื่นเอาสี่ขึ้นไปคูณกับสองก่อนค่ะ สี่คูณสองได้เท่าไหร่คะลูก สี่คูณสองได้แปดนะคะเอาหลักหน่วยไปคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเอา หลักหน่วยเนี่ยสี่เนี่ยนะคะ ไปคูณหลักสิบตรงนี้บ้าง สี่คูณหนึ่งก็ได้ สี่นะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ตอบสี่สิบแปดเลย ตอบสี่สิบแปดนะคะ เราก็มาเขียนคำตอบตรงนี้อีกทีนึงเป็นเลขไทยนะ เรียบร้อยหนึ่งข้อค่ะ ต่อไป ข้อแสดงวิธีทำข้อที่สองนะคะ เจ็ดสิบเอ็ดคูณห้าค่ะ อ่า วิธีทำทำไงลูก เอาเจ็ดสิบเอ็ดเป็นตัวตั้งคูณด้วยห้า อ่า แบบนี้นะคะ ขีดเส้นก่อนหนึ่งเส้น แล้วก็มาคูณเลย เอาตัวไหนคูณตัวไหนก่อนลูก เอาห้าไปคูณหนึ่งก่อนนะคะ ห้าคูณหนึ่งเป็น ห้า จากนั้นเอาห้าขึ้นไปคูณกับเจ็ด ห้าคูณเจ็ดได้ สามสิบห้า เราก็เขียนแบบนี้เลยนะคะ ได้สามร้อยห้าสิบห้าค่ะ นี่เวลาเป็นผลลัพธ์ก็ต้องขีดเส้นสองเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็มาเขียนคำตอบอีกทีนึงค่ะ ตอบสามร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ขีดเส้นกั้นข้ออีกทีนึงนะคะ มาดูข้อสุดท้ายกันค่ะ สามคูณแปดสิบเก้านะคะ วิธีทำเอาอะไรขึ้นก่อน เอาสามหรือว่าเอาแปดสิบเก้าขึ้น เอาแปดสิบเก้าขึ้นนะคะ คูณด้วยสาม ขีดก่อนอ่าเอาสามขึ้นไปคูณเก้าลูก สามคูณเก้าได้ยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ด ใส่เจ็ดทด สองนะคะต้องมาทดสองข้างบนนี้ด้วยจากนั้นเอาสามไปคูณแปด สามแปดได้เท่าไหร่ลูก สามแปดยี่สิบสี่ บวกอีกสองค่ะก็กลายเป็นยี่สิบหก ดังนั้นข้อนี้ตอบสองร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ขีดเส้นใต้สองเส้น แล้วก็ตอบอีกทีหนึ่ง ตอบว่าสองร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเลขไทย เสร็จแล้วก็ขีดเส้นกั้นข้ออีกทีหนึ่งนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เด็กๆได้ทบทวนการคูณได้มากขึ้นนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ